มา รับเข้าหนึ่งใบครับ Maintance Nexx Helmet นะครับ Nexx ตัวนี้เป็นรุ่น Xpro Carbon นะครับ ตัวนี้ เคยทำ Ceramic Coating กับเราไปนะครับ แล้วก็ส่งมา Maintain นะครับ อันนี้เป็นรอบที่สองแล้ว ทีนี้ครับ การ Maintain ผมบอกแล้วเนาะว่า ถ้ามีการขัดปรับผิวก็ recoat ครับ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ คืออันนี้รอยอะไรเงี้ย คือรอยเนี้ยผมบอกเลยนะ รอยอย่างเงี้ยนะ ไม่หมด ยังไงก็ไม่หมดพี่ มันเกือบถึงสีอะ ถ้าเป็นไปได้เลยนะ ถ้าเราเอาออก ถ้า ถ้า ถ้าจะเป็นเลยนะ ถ้าเอาออกนะ มีโอกาสที่จะ fade นะครับ ไม่คุ้ม เอาเป็นบางดีกว่า ตรงจุดนี้นะครับ เราจับดูผิวสัมผัสของหมวกครับ ผิวสัมผัสคือดีมากนะครับ ยังดีอยู่เลยนะครับ เพราะว่าเราได้คราวที่แล้วรอบที่แล้วก็ ceramic coat นะครับ รอบนี้ก็ก็ recoat ก็น่าจะ recoat แต่ว่าใบนี้ทำนานหน่อย เพราะว่าเจ้าของไม่ได้เร่งไม่ได้รีบเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะย้ายย้ายร้านนะครับ ย้ายไปราชพฤกษ์ซอยหกครับผม เราบอกทุกคลิปเลยนะ ตอนนี้คือเราบอกทุกคลิปเลยนะ เรา firm แล้วว่าเราไปแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ครับเรากำลังทำพื้นที่ในส่วนของโซนเปียกนะครับ โซนเปียกเรายังไม่รู้ว่าเราจะทำให้มันเป็นห้องดีนะครับ ดีไหมหรือว่าจะยังไงดีนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างกว้าง กว้างมาก เล่นอะไรได้อีกเยอะมากนะครับ <laughs> ไม่ไม่รับหุ้นนะ บอกก่อน พื้นที่กว้างๆแต่ไม่รับหุ้นครับ ตรงนั้นผมทำรวมกับ เอส บี เอส ครับ โซบายเซ็นเตอร์นะครับ <coughs> จ้ะ มา การ maintain นะครับ เป็นการฉีดเช็ดครับ ไม่มีการล้างอะไรที่แบบเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวถอดยังไงก่อนนะครับ โอเคครับ ตรงนี้แปะกาวมา ได้จ้ะ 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 โอเค มา <coughs> นวมเคยใช้งานมาแล้วเนาะ ตรงนี้ตรงรีเฟกก็หลุดลอกไป นะครับ อืม นวมประกอบประมาณนี้ ร้อยต้องร้อยตัวนี้นะครับ ถึงจะสนิทนะครับ ได้ดิ ผมขออนุญาตถอดนวมแก้มออกนะครับ โอ้โห แก้มกับคอคืออันเดียวกันเหรอ โอเคครับ ขออนุญาตนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องต้องปรับผิวนะ และทีนี้เดี๋ยวมันจะเลอะเคมีนะครับ ก็ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับ อืม ครับ อืม อืม การรื้อของเน็กเนี่ย หมวกกันน็อกทุกยี่ห้อครับ ตอนที่มันรื้อมันจะมีความต่างในการรื้อ อย่างเช่น ตามจุดล็อกต่างๆ จุดยึดต่างๆ มันจะให้ค่าที่ไม่เหมือนกันนะครับ ดูเสียงกูอยู่ในคลิปดิ คลิปแป๊บนึง ไหนๆก็ลืมแล้วครับ นวมหัวเลยนวมหัวเลยทีเดียวทีเดียวมันจบกว่านะครับมันไม่เลอะ อืมนวมของเน็กหรือไม่ยากจ้ะเฮ้ยอย่างนี้ไม่เป็นไรครับ เราทำอย่างนี้เราทำอย่างนี้ อ่าบลูทูธของเขาการวายสายเขาก็จะประมาณนี้อ่า ครับผม การวายสายของบลูทูธอ่ะฮะอ่ะฮะ อืม อ่าประมาณนี้นะครับจ้ะ ทำงี้ทำงี้ต่อทำงี้ต่อยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ ทีนี้เขามีถุงมาใช่ไหมเขามีถุงปุ๊บ อ่านมหัวนมแก้มจริงๆเขาแยกได้ครับแต่ว่าไม่ได้ซักไม่ได้อะไรเนาะไปใส่ไปในนี้ลูกไปปอกใส่รัดคางครับใส่ไปในนี้ไปลูกนะ แล้วก็ อันนี้บลูทูธใช่ไหม บลูทูธใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้ เอ๊ะแล้ว ถุงเล็กๆที่ผมเขียนไว้ผมเอาไว้ไหนอีกแล้ว นี่อีกแล้ว อ๋อโอเค ผมจะแยกไว้แบบนี้นะครับแยกไว้อย่างนี้ผมยังไม่รู้ว่าจะใส่น็อตตัวเล็กอันไหนเอาไว้แยกไว้ก่อน ทีนี้มีถุงเล็กมีถุงใหญ่นะครับอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นถุงใหญ่แต่เราจะใส่ป้ายแท็กไว้ในถุงเล็กนะครับอันนี้แค่งาน maintain นะ maintain ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้ผมทำให้มันมันอยู่ในมัน cover อยู่ในโปรแกรมอยู่แล้วนะจ๊ะไม่มีค่าใช้จ่ายดูงาน maintain เราเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องกอดูนะ maintain หมวกใบหนึ่งก็เหมือนมีความคล้ายกับการ ceramic coat เลยอ่ะมันไม่ต่างกันเลยอ่ะจริงๆมันจะไม่ต่างนะครับ เรามีบริการหลังการขายครับหมวกจะยี่ห้ออะไรก็ได้ครับปีไหนก็ได้ครับสภาพไหนก็ได้ครับบอกเลยครับ เต็มไม้เต็มมือนะครับดูแลด้วยมาตรฐานเดิมมาตรฐานเดียวในทุกๆใบครับมาอ่ะตรงนี้พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บใช่ไหมผมขออนุญาตนะผมขอเอาไปวางที่อื่นก่อนเพราะไม่งั้นมันจะรกโต๊ะผมแหละนะครับ จ้ะมา นี่คือสปอยเลอร์ของเขานะครับสปอยเลอร์ของเขา อ่าโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ ผมขออนุญาตใช้ถ้าตัวนี้ใช่ไหมมันมี torque อยู่แล้วใช่ไหม รอบที่แล้วคือไขแค่ตึงมือถ้าจำไม่ผิดคือผมน่าจะเป็นคนทำเองนะครับผมขออนุญาต test torque ก่อนเลยนะครับตอนนี้ torque เราตั้งไว้กับฝาข้างอะไรครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ครับ เราจะไปที่ ศูนย์จุดสามห้า สี่ สี่จุดห้า ห้า ตัวนี้เราอยู่ที่ห้าครับโอเคห้าไหวไหมลูกห้าไหวไหม อุ้ย โอเคห้าเยอะไปเฮ้ยจริง ห้าเยอะครับ สี่จุดห้า ผมลงมาที่สี่เลยแล้วกันนะครับ สี่เลย เฮ้ย เยอะไปอีกเหรอใช่เหรอพี่ อ่ะ ศูนย์จุดสาม ใช่ ขอโทษนะครับ ศูนย์จุดสาม นะครับ หึ เออ แปลกไปหมด จริงจริงแปลกไปหมด ศูนย์จุดสาม ครับ น็อตมันคลายเหรอ อันนี้คืองง จริง อันนี้คืองง จ้ะ โอเค อ่ะฮะ มา อือหือ อือหือ ต้องใช้อะแดปเตอร์นะจ๊ะ <coughs> ต่อครับ ต่อครับ โทษทีครับ อืม เนี่ยเห็นไหม ไอ้ความก๊อกแก๊กเขาก็ยังสามารถจะ ฟรีได้อยู่ เพราะว่าด้วยความที่เขา รับค่า torque ได้แค่ ศูนย์จุดสาม อะครับ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ อะครับ มันรับได้แค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยนะ ถ้ารู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้ครับ คุณอย่าฝืนนะครับ ฝืนพังนะ ไม่คุ้มนะ โอเค รอแป๊บนึง ถ้าต่อก็ได้นะครับ อันนี้ก็ได้ โอเค อ่ะ โอเค ต้องใช้ตัวนี้ ต้องใช้ตัวนี้ของ Milwaukee นะครับ ของ วีล่ามีครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้ซื้อเป็นเซ็ตคือแพงมาก คือตัวเนี้ยมันสูงเห็นไหม การเลือกเครื่องมือนะครับ จะเป็น <coughs> จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเลยนะครับ การเลือกเครื่องมือนะ อีกหนึ่งปัจจัยของความละเอียดในใน เนื้องานเลยครับ อืม อ่า ทีนี้ตรงนี้หลุดละ ตรงนี้ได้ละ ดึงออกได้ละ โอเคครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ อ่ะ โอเค ดึงออกได้ละ โอเคครับ จ้ะ ตัวนี้นะครับ ปรับผิวได้เล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามันทำอะไรมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งทำแล้วยิ่งด่างคือด่างคือจบเลยนะครับ อ๋อ มี Wire Protection ด้วย โอเค ขอโทษก่อน Wire Protection นะจ๊ะ อืม โอเคจ้ะตอนนี้ก็เหลือ เขาก็กุดๆไปนะครับจ้ะตรงนี้นะอ่าจำได้ใบนี้เป็นงี้เห็นขอบขอบที่มันเหลืองไหม มันเอาไม่ออกนะครับมันเหลืองเห็นไหมรอบขอบตรงนี้มันเหลืองจริงไหม เห็นไหมเหลืองเหลืองหน่อยหน่อยเห็นไหมมันเอาไม่ออกจ้ะเห็นไหมเห็นเหลืองยังโอเคจ้ะมา ครับ กลไกของ Nexx ครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ คราวที่แล้วไม่ได้ถอดยากขนาดนี้วะ อืมโอเค เข้าใจละ แล้วก็หมวกมีมีความมีสนิมอยู่ในทุกๆตรงเลยตรงนี้เป็นสปริงสปริงต้องเป็นเหล็กอยู่แล้วเนาะทีนี้ครับมัน มันไอ้นี่เนาะเฮ้ย โอเคจ้ะ เมากะทับให้ โอเค ครับ ตอนนี้รื้อเสร็จแล้วนะครับสำหรับ Nexx Xpro นะครับ เดี๋ยวผมฉีดเช็ดครับ พี ซี เอส ตัวนี้บอกเลยนะว่าออกไม่หมดแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการ maintain ของเรานะครับการ maintain นะครับมันจะต้องมี step ในการ maintain ไม่เยอะและไม่น้อยนะครับ รวมๆแล้วเยอะเหมือนเดิม <laughs> เราบอกแล้วว่าเราทำอะไรตามขั้นตอนไม่ไม่ไม่ใช่ตามครับเราทำเกินครับ คำว่าคำว่าทำตามตามขั้นตอนที่วางไว้ครับมัน มันน้อยไป <laughs> โอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวมาดูกันต่อครับผม รอคิวว่านานแล้วนะครับ ทำคลิปติดจ็อบเนี่ยนานกว่านะครับ ช่วงนี้คิวค่อนข้างแน่นนะ หมวกกันน็อกแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่วางในตู้นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้มันปลอดฝุ่นเรื่องจริงนะครับ Nexx Helmet นะครับใบนี้เป็นหมวกของสายสปอร์ตนะจ๊ะใบนี้เข้ามาแค่ maintain นะ นี่ไม่ได้เซนี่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 ไม่ใช่ทำใหม่นะ นี่คือการ maintain แต่พื้นฐานของเขามีการเซรามิกมาแล้วนะครับ ceramic coat จากเราไป maintain ตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ลูกค้าต้องการลบรอยนี้ครับ แต่ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันนอกเหนือจาก clear coat แล้วจ้า มันเข้ามันเข้าผิวแล้วจ้านะจ๊ะอืมต้องขออภัยนะ ตรงนี้เราทำให้ไม่ได้จริงๆนะครับ และถ้าทำมันมีความเสี่ยงกับการที่สีมัน fade ออก ซึ่งมันจะบานปลายครับ เป็นอย่างนั้นก็ต้อง ไม่สวยแบบนี้สวยกว่านะครับ คุณดูเหลี่ยมนี้ของเน็กแล้วกัน สวยและดีมากนะครับ กลับบ้านไปแบบฉ่ำๆนะครับ อืม clean clean ครับ หมวกพื้นขาวนะครับ จุดบางจุด ตำแหน่งบางตำแหน่งครับ เราเองไม่สามารถที่จะทำอะไรเขาได้ เราต้องปล่อยผ่านไปนะครับ และบางตำแหน่งคือเอาคือต้องเอา อย่างเช่น พื้นของสีดำครับ คือเอาได้เอาเลยนะครับ ที่อยู่บนตัวหมวกที่ไม่ได้อยู่บนอะไหล่นะครับ ตรงนี้คือเอาไม่ได้คือไม่เอานะครับ ตรงขอบนี้ครับ เตรียม fade ได้เลยครับ ถ้าจะเอานะครับ อันนี้ อันนี้เป็นตั้งแต่ตอนแรกที่มาอยู่แล้วนะครับ อืม สปอยเลอร์ใสๆเนาะกิบลิปเนาะโอเค การ maintain ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ขั้นตอนคุณดูได้เลยนะครับ ตามคลิปของเรานะครับ เรา maintain ให้ สอง ครั้งทุก หก เดือนครับสำหรับโปรแกรม Super Hydrophobic หรือโปรแกรม Full Detailing และถ้าเป็นโปรแกรม Crystal Dimension ถ้าลงท้ายด้วย Dimension เมื่อไหร่นะครับ ดูแลให้ ห้า ครั้งครับ ทุกหนึ่งเอ้ยดูแลให้ สี่ ครั้งครับ ทุก หนึ่ง ปีครับ คุณนำกลับมาเพราะว่าเซรามิกอะครับ ทางโรงงานเคลมให้ เก้า ปี แต่ว่าเราบอกว่าประเทศไทยครับ ห้า ปีก็แจ๋วแล้ว ตัวโปรแกรม Full Detail ครับ จริงๆเซรามิกเขาเคลมมา ห้า ปี แต่เราบอกว่าอยู่ในไทยแค่ สอง ปีครับพี่ อย่าไปมากกว่านั้นเลยนะครับ แล้วบางทีถ้ามีการปรับผิวเยอะเราก็recoat ให้ด้วย แค่นั้นจบครับ ง่ายๆ เราไม่ยากครับผม ดูเหลี่ยมคมร่องลึกเขากลับมาดิโหมันโคตรสวยนะครับหมวกใบเนี้ย โอเค งั้นเจ้า Nexx Helmet ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ